แล้วยังต้องมานั่งจ่ายตังค์อีก น่าสงสารจริงๆเลย
โอ้สุดยอด
อะไรนะฮะ
อะไรนะ ฮะ
Don't even think about running away, sweetie.
หล่อทุก หนุ่มเลยเหรอ ไม่ ความหล่อพี่มันมีหลายระดับถูกไหมขอแบบระดับมากสุดคือใครใครดี
ไม่ต้องถามก็ได้มั้ง
อะไรเขาบอกหนูรักทุกคนเลยเหรอ
ไอ้นี่อีกแล้วดูลง
ไอ้ไหนไอ้เนี่ยเอ้ยเอาเรื่องว่ะ
บอกคำเดียวนะบอกคำเดียวนะอย่าเล่นกับไฟนะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ไม่หนูไม่ถามพี่แล้วหนูถามพี่คนนี้ดีกว่า พี่ถ้าบนเวทีเนี่ยพี่ว่าใครหล่อที่สุด ใส่หมวกเหรอ
สวัสดีครับ
โอ้ พี่แต่ไอ้มือกลองใหญ่กว่านะมือกลอง
สวัสดีครับพี่
เฮ้ยรู้ได้ไงว่าใหญ่
เขาหล่อเขาหล่อเขาหล่อ เขาโสดด้วยนะคะมือกีตาร์เนี่ยสำหรับใครสนใจนะคะมือกีตาร์เราโสดด้วยเป็นมือกีตาร์หน้าใหม่ด้วยเมื่อเช้าอะไรเงี้ย
ครับตอนแรกผมเล่นได้เลยครับพี่
ชอบเหรอคุณแม่ชอบมือกลองไหมมือกลองคุณแม่ แม่ไม่เอาเหรอ คุณแม่ก็ชอบ
ตรงนี้เยอะเตรียมตัวไว้
เหมาหมดทุกคนเลยเหรอ ดูจากการรับประทานของพี่เขาก็น่าจะรู้ว่าเขาเหมาแล้วเนี่ย
เมา
ถามจริงโอ้โหโค้กยังละลายอยู่
ได้ปืนแล้ว
ช่วยเขากินเลย มาด้วยใจเลยเอาจริงดีนะเรามาถ้าเกิดมาเบรกแรกนะ
ครับ
มือเบสเรานี่ซุปหมดเลยนะเสร็จหนูแน่ด้วยโอ้น่ากลัวมาก อยากฟังเพลงอยากฟังเพลงโอ้ย
กลัวปะล่ะ กลัวปะล่ะกลัวปะล่ะ
เอาเรื่องอยากฟังเพลงอะไรไหมฟังเพลงอะไรป่ะฟังเพลงอะไรนะ อกหักเหรออกหักไม่กล้าบอกผัวแน่เลยโอเคไหมเพลงนี้แล้วกันโสดเหรออ่ะอกหักไม่กล้าบอกผัวจัดให้เขาหน่อยดีกว่าไป เฮ้ยเฮ้ย มาเต้นกันหน่อยค่ะพี่พี่ค่ะเฮ้ยเฮ้ย จ่าเรามาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ไปไม่กลับหลับไม่คืนคืนไม่มีเมียไม่บนทั่วรู้สด แอบรักคนอื่น ตื่นเช้ามาพักแค่เล่นไปแต่เรื่องเรื่องพวกเพื่อนดูโน ก็คอยส่องทุกเช้า อารมณ์ลงเพลงหัวใจก็ไม่หวั่นไหวบางคนล่อมากดหัวใจก็ไปสองเพลงหัวใจสลายอุ้ยตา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 ยคนรอมีแฟนแล้วมา อกหักไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวผัวต้องมาตบตีต้องมาตีต้องมาตีหัวใจมันพัง ไม่บอกผัวไม่ได้แอบรักคนรอรักคนรอรักคนรอแต่ผัวเธอไม่งอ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 รักใคร จะรักผัวคนเดียว รอรอนะอายุรอ ไม่ได้จะรู้แล้วก็ไม่ได้พระใหญ่แต่ผัวใครใจมาเราก็ผัวฉันอย่าบอกไม่ถูกไม่ได้ก็อยู่ในสันดานแต่ผัวชาวบ้านมันน่าเกลียดมาก
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อารมณ์ลงเพลงหัวใจก็ได้หวั่นไหวบางคนล่อมากคนหัวใจก็ไม่ชอบเพลงหัวใจสลายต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 ายคนโลกไม่เป็น โอ้ฮักไปแล้วท่าใหม่อะเนาะหัวต้องมาลองตี หัวใจมันจะ แต่บอกหัวไม่ได้ แอบรักคนโตรักคนโตรักคนโตรักหัวเธอไม่งอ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 รักใคร
ไปตรงนั้น
ไม่รักผัวคนเดียวอกหักไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวผมต้องมาลงตีต้องตีต้องตีหัวใจมันจะพี่ก็เอ็นจอยมากเลยแต่บอกผัวไม่ได้
เปิดเพลงเปิดเพลงหอมแค่เท่ไว้ให้ผมฟังหน่อยดิพี่
แอบรักคนโต เธอไม่งอเธอไม่งอเธอไม่งอรักใคร ไม่รักผัวโอ้ รอรอ ยกยอ ไม่ได้จะสู้ก็ไม่ได้หลายใจถ้าหัวใครใจเมื่อเราก็พูดจะยกบอกที่อยู่สันดานผู้ชาวบ้าน
Double kill.
เป็นภาพที่หกเลยลงด้วย พาทุกคนไปอีสานกันหน่อยดีกว่านะคะ ใครมัดคุณพี่ไว้
กำลังยึดคลังแสง
โอ้เจ้าดอกสาแบงพอถึงไปแรงการรวมกันแล้วคนก็ตกโอยพอถึงเวลาของหมอคนละคนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านก็ที่จากไกลโดยโอ้โอ้ละนอ ยังโตตีต้องยังโตตีต้องยังโตตีต้องเอายังเอายังต้องเอายังต้องหอกันให้คุณใจคนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับไปงานแต่บ้านไกลโอ้โอ้ละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครามาโอบกอดความรักที่เอาอย่างอุ่นที่เอายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักความใจที่หายเหนื่อย วันอาแผ่นดินที่เธอ ปีใหม่คุณบังไฟเดินโอมาขับบ้านเฮาเดินโอมาจุดบังไฟคอยคนมันตกหอดบอดฟ้าคอยคนมันตกตกแห้งแห้งก็มันเป็นหน่วยตกอวยอวยก็อวยเป็นวีโอโอโอ คุณบังไฟเดินโอขับบ้านเฮาเอาเดินโออยู่เมืองโอขับบ้านเฮาก็ต้องทุ่งต้องโตกลับคืนมาก็ต้องเรื่องกลับคืนมาก็ต้องสักทีโอโอโอ
Ready for a joke now?
โอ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 กระจังไว้ตากระจังไว้ยังคงได้ไปเราบนเอาที่คนเอ็กหัวใจคนเรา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 อยากว่าจะไปอยู่ไหนอยากเห็นไปเลย ความใจไอ้หักหัวคิดถึงเจ้าคิดถึง เฮ้ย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  เฮ้ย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  ขอโทษนะครับ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครามาโอบกอดความรักที่เอาอย่างตัวที่เอาอย่างไม่ลืมมาโอบกอดความรักความใจที่หายเหนื่อย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เรื่องหัวตาแผ่นดินที่เธอ คุณบังไฟเดินหกอากาศบ้านเฮามาบนเดินหกจุดบังไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งก็มันเป็นหน่วยตกมวยมวยก็มวยเป็นวีโอ้โหโอ้ คุณบังไฟเดินหกกลับบ้านเฮามาบนเดินหกอยู่เมืองหลวงทำไมทุกมันโตกลับบ้านเฮามาต้องทุกต้องโตกลับคืนมาก็ต้องการสักนะกลับคืนมาแล้วต้องการสักทีโอ้โหโอ้ โอ้โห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 โอ้ย ว้าวว้าว ว้าวว้าวโอ้ด้านในมันมาก วันนี้จะไปทำกันนะจะไปไหว้พระจะไปโบสถ์ดอยเพื่อนเพื่อนอาบรอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสัก2-3 วันพอดีว่ามีเพื่อนอยู่ไปเนี่ยก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมาพอไปถึงมันไปที่ไหนกันแล้วบอกให้รีบมากันพักขึ้นมาไปก่อนอันดูมันก็มันอายแล้วบอกว่ามีรักเย็นกับน้องอยู่ในห้องไอ้เราของไม่รู้บอกวันอยู่ในห้องนอน แล้วมันก็บอกอย่างนี้แล้วก็เดิน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
Triple kill.
มันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรตุ๊บตุ๊บตุ๊บแกไม่รู้โตมาตุ๊บแกมาโดนแก ตุ๊กแกกับตุ๊กโตจะกินกับตุ๊กตัวตุ๊กโตกับตุ๊กแกโตมาตุ๊กแกตุ๊กแกกับตุ๊กโต อาโจโจมันก็หันมาเห็นเราบอกว่าเมียจ้างเป็นการบอกตัวอยู่ในห้องนอนไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าอยู่ในห้องนอนนะแต่คืออะไรเพื่อนมาก็บอกว่าไว้อย่างนี้แล้วก็เดินนี้ออกจากห้องไปเพื่อนมาออกไปไม่ทำอะไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรโตโตโตแก โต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 มาโตเกโตโตเกโตโตจะกินกับตุ๊กตัวโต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 
Team Wipeout.
เจ๊ดำทองโอ้เธอนั้นไม่ธรรมดาโอ้โห โอ้โหแบทเทิลหน่อยไหมคะคุณพี่โอ้โหโอ้โห คุณของเธอช่างเย้ายวนหัวใจ โอ้โอ้โอ้ไปไม่รู้ทำไงก็เลยหลับไปโดนตื่นเช้า เกิดมาก็ยังไม่เคยที่ตุ๊กแกเต็มเลยน่ากลัวแต่ก็ทำมา
กำลังยึดเครื่องแสง
เล่นไปก็นอนได้ไปไหวพระได้รู้กับเมืองด้วยนะรู้มันต้องทรงเอาเนื่องได้ไปแล้วมันก็ครับไอ้ที่ว่าต้องทำยังโตโตจะกินกับลูกที่ตัวโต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 มาโดนแกรู้ตุ๊กแกรู้โตโตจะกินกับลูกที่ตัวโตรู้ตุ๊กแกโตมาโดนแกรู้ตุ๊กแกรู้โตจะกินกับลูกที่ตัวโตรู้ตุ๊กแกโตมาโดนแกรู้ตุ๊กแกรู้โตโตโตคือที่โตโตกับตุ๊กแก โอ้ขอเสียงปรบมือให้คุณแม่หน่อยค่ะโอ้ กลับเย้าหยอ กลับเย้าหยอ ขอบคุณนะไว้มาใหม่นะ
น้องแพร
ขอบคุณครับ
น้องแพรเคยได้ยินคำนี้ไหมเกือบหลับแต่กลับมาได้
อะไรอ่ะ ขอบคุณนะ พี่นี่สุดยอด เอาล่ะอยู่ในช่วงท้ายของเราด้วยแล้วกันนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่แบบมาแบบว่ามารอดูพวกเราเนาะขอบคุณมากเลย
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ขอคอแห้งโต๊ะไหนคะโอ้ยตายแล้ว ขอขนาดนี้จะให้แน่นอน อ่ะโต๊ะไหนคอแห้งครับโต๊ะไหนคอแห้งดื่มหมดแก้วหน่อยดื่มหมดแก้วเลย ชนกันหน่อยดีกว่าเนี่ยโอ้ชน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 กันหน่อยค่ะพี่ๆค่ะขออนุญาตชนหน่อยนะคะ เดี๋ยวหนูจะหมดขวดให้ดู ขอบคุณน้ำประปาจากบ้าน ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งคงเอาแต่นอนร้องไห้ร้องมันทุกวันตั้งแต่โดนเขาชี้ไปเสียใจได้แต่เกินน้ำตา กูว่าแล้วมึงต้องลากกูออกมาทุกครั้งที่อกหักแล้วมีน้ำเย็นไหลออกมาต้องโดนมากอดกูตาดูหน้าสู้กับยาแม่มึงบอกกับแม่ด้านในมันพยายามเรียกกูแก้วเรียกมึงบอกแต่เพื่อทำใจแล้วสองบอกเอาน้ำตาผสมกับเหล้าสีทำไปแล้วสามสี่ห้ามึงเริ่มทำตัวหน้าตาเรียนตะโกนหน้าตาก็ใจมันทางสะเก็ดหนักแล้วทำไมพักรามไรเบิ่งแดดไปจะคิดว่าเจ็บมาจะจบทางที่ได้ก่อนส่งท้ายก็แต่ตัวมาเก็บศพสุดท้ายเขาเก็บหมดมึงยังไปเด็กหน้าร้านกินไว้หน้าเป็นคนไทยกูที่จะบอกพอมันแค่ที่ของมันแค่บอกแต่นอนร้องไห้ร้องมาทุกวันแต่เราเขาที่ไปเสียใจนั่นแต่คือน้ำตาไม่ทำไมเราต้องอายพอมันเลยแห้งไม่ได้รักเจ้าให้เรื่องมันคลายเศร้าใจต้องอีกสักครั้งที่น่าจะเดินไม่เอามาใหม่เอามาใหม่เอามาใหม่เดี๋ยวนี้
พบศัตรูแล้ว
พอมึงเดือดอะไรแต่นรกเวชีมึงจะชีแสงชิคแค่ไปทะเลแต่ลีคนตั้งแต่ เราเป็นการระบงประเพณียังไงนักร้องบนเวทีแล้วแอบไปหลับน้องเพลงดีกว่าเพลงที่แต่โอ้โหมาสินะเดี๋ยวต้องเอาอีกแล้วเอาไม่ทันไรมึงเมาอีกแล้วกูเดาเลยนะเดี๋ยวมึงจะเมาละเดี๋ยวไม่พวกของเรานั้นแล้วพอเขาไล่มึงก็คงจะเผารักที่มันจะตามตามจะเด็ดทำมาจนตามเจอเด็ดเข้าใจว่าคนจริงให้อยู่คนเดียวก็จะเด็ดจะขวดแล้วจะไม่ไปกลัวมึงปวดแล้วจะบอกตั้งแต่ก็ไม่เข้าใจที่คอมันแห้งคอมันแห้งที่คอมันแห้งพอแต่นอนร้องไห้ร้องไห้ทุกวันแล้วก็ที่ไปเสียใจอะไรแต่เกินน้ำตาแต่มันไม่รักก็หายคอมาเลยเดี๋ยวสักอย่างให้เรื่องมันเคยเชื่อใจไปสักอย่างจะเริ่มต้นใหม่เอามาใหม่เอามาใหม่โอ้ขอรักพวกนี้มันแน่นเลยโดนตะโกน ว่าเรื่องจะเรียงคอให้มันจะร้องความ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ให้มันบรรเทาความเหงาในใจ เข้าใจว่ามันไม่แต่เสียใจคนโดนอย่างนี้แก้วนี้เฮ้ย ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งพอแต่นอนร้องไห้ร้องไห้ทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไปเสียใจอะไรแต่เกินน้ำตาแต่มันไม่ได้ก็หายคอมาเลยแห้งเดี๋ยวสักอย่างให้เรื่องมันเคยเศร้าใจไม่สักอย่างจะน่าจะเริ่มต้นใหม่เอามาใหม่เอามาใหม่เอามาใหม่แก้วนี้ก็เพิ่มมาก่อน
ดึงสลิงขึ้นดิเพื่อน
จัดพุ่มพวงดวงจันทร์ชายในฝันให้กับเพลง
ขึ้นไม่ได้
ชายในฝันกันมา ไม่มีถุงดำเลย อ๋อกลับบ้าน ทุกทีจะเป็นมีคนอ้วกอะไรเงี้ยน้องจะเอามาเสิร์ฟ ตั้งแต่เป็นสาวเป็นสาวหาผู้ชายถูกใจไหมถ้าเกิดนครที่หน้าตกปัญหาหัวโพผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูนะ พาไปนั่งโจงใจแล้วพาไปแท้ก็ตัวดีโดข้างตัวโดมวยด้วย
อันนี้ใครวะเนี่ย
เสียหล่นเสียหล่นอยากร้องคาราบาวโอ้ใจเกิดมาเสียเนี่ย โอ้ยเอางี้ดีกว่านะคะเราจะเขาเรียกว่าเปิดนะคะให้กับคนที่แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองแบบเสียงหวานที่สุดเสียงสูงที่สุดนะคะร้องในท่อนต่อไปใครชนะนะคะเอามือกีตาร์ไปเลยด้วยเราจะมอบมือกีตาร์กับท่านนะคะหมดไหนโต๊ะไหนอยากแข่งขันคะโต๊ะนี้นะโต๊ะนะมีโต๊ะไหนโต๊ะไหนไหมคะเอาไหมเอาไหม มาค่ะลองดูค่ะ ตกใจเดินมาเสียนี่ แหมไม่ตรงคีย์เลยเอาใหม่ดิเอาใหม่นะไม่ต้องรีบตกใจเดินมาเสียนี่ อายจัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะคนแรกผ่านไป ใครอยากเข้าชิงอีก อติอาไม่ถึงการตัวที่ต้องตัวนะเรื่องพันชาเองผู้ชายอะไรนะเย่กะจิกะซิน่ารักน่าตี ที่มาอ่อซอทำกันออกมามีเอาไปมาถึงถูกว่าขาถูกล้วนลามจะทำไงเนี่ยถ้าความคิดพอหยิบลงปั๊บหนุบหนับหนุบหนับพอจับเขาทีต้องใจเดินมาเสียนี่
แหมเสียดายจัง กำลังมัน
ไปไหนอะ ตีห้าไม่ถึงจนที่ท้องวันเรื่องพันจันเทวผู้ชายอะไรนะกะซิกะซิน่ารักน่าดี ที่มาออกตัว ทำสนองมาเอง เอาไปมาที่อยู่มาขาทุกล้วนลามจะทำไงความคิดพอหยิบลงปั๊บถูกหนับหนุบหนับพอจับเขาทีทุกใจเดินมาที